จากนั้นนะคะก็ให้เรานำกล้องนะคะไปใส่ในกล่องกันสะเทือนค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตนะคะ วิธีการเก็บรักษากล้องระดับนะคะ ซึ่งกล้องที่เรามาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้องระดับ Precision ค่ะ AL-32Pro ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการเก็บรักษายังไงนะคะ เราไปดูในคลิปกันได้เลยค่ะ วิธีการเก็บรักษากล้องระดับนะคะ หลังจากที่เราใช้งานกล้องระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกล้องค่ะก็อาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่ตามตัวกล้องนะคะ ให้เรานะคะนำผ้ามาเช็ดตัวกล้องให้สะอาดนะคะ ปัดฝุ่นให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำผ้าเช็ดเลนส์ที่มีอยู่ในกล่องนะคะนำมาเช็ดเลนส์ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำฝาครอบเลนส์ค่ะ มาปิดเลนส์ทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยค่ะ และป้องกันความชื้นได้ส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำกล้องนะคะไปใส่ในกล่องกันสะเทือนค่ะ ในกล่องกันสะเทือนนะคะ ควรมีซองกันชื้นแบบนี้นะคะ เพื่อดูดซับความชื้นนะคะ และป้องกันความชื้นจากตัวกล้องนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะยืดอายุการใช้งานของกล้องนะคะ ให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องตัวที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กวาลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ